โอ้เครื่องบินมาแล้วโน่เครื่องบินมาแล้วโน่เครื่องบินมาแล้วอืมเราไปที่สวนสยามกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพบกันที่สวนสยามนะครับ นะครับอ้วนทะลุไปเลยครับปื๊ด
อุ้ย โห
โอ้โห
มันมากเลยครับ
ยอดเลยครับอ้าวไม่สุดครับเดินเอาดีกว่า
ไม่สุดครับเดินไปดีกว่า
หนึ่งสองสามรถอิชโอ้โหลงไปแล้ว
อ๋ออย่างมันเลยครับ
ครับไปละอ้วนไปละเอ้าลงต่อไปเออเฮ้อแปว
อย่างมันเลยครับ
เอาตอนนี้เรามาเล่น สวนน้ำเด็กกันดีกว่า อ้วนทดลองใจครับตอนนี้ขึ้นข้างบนเลยกะว่าจะเอาข้างบนทีเดียวเลยครับ เดินขึ้นไปเต็มที่แล้วเอ๊ะมองซ้ายขวา เออไม่กล้าวะลงมาข้างล่างดีกว่า
เสียขา
นี่เดี๋ยวเดินสำรวจก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปดูข้างหน้ามันมีอะไรมั่ง เอ๊ะไม่คือวะเอ๊ะกลับหลังหันเอ้าลงข้างล่างในคนเรา ไม่ไหวละเรียนลงข้างล่างดีกว่า ไปดูอะไรข้างล่างเลยไปแย่งเด็กเล่นดีกว่า โอ้โหไม่ไหวแล้วแย่งเด็กเล่นดีกว่า เอ้ยหนูลงไปเร็วเด้พี่จะรีบลงเดี๋ยวเถอะ เอ้ยลบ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  ลงแล้วหนึ่งสองสามไป เอาปื๊ดเขาให้ไปแล้วครับเออ เติมก็ให้โอ้โหน้ำกระจุยกระจายกันเลยทีเดียว วันลงน้ำกระจุยกระจายแล้วตอนนี้ครับมาแล้วโอ้อารมณ์ดีแล้วได้ลงรอบนึงแล้ว เอไปต่อจะเป็นยังไงดีวะเอ๊ะเอาอีกสักรอบดีไหมเอาอีกรอบนึงเอาขึ้นแล้ว รอบนึงอีกรอบนึงไหมอ้าวอีกรอบนึงแน่นอนเอ้ยโนโนรอพี่หน่อย พี่ติดใจแล้วเอาไปแล้วนะพี่น้องโอ้ จู้มาแล้วโอ้โหน้ำกระจุยกระจายกันเลยทีเดียวครับพี่น้องครับฮ่าฮ่าฮ่าสบายใจเว้ยเออ ถึงจะร้อนได้เราก็เย็นอ๋อเดี๋ยวไปทางนู้นดีกว่าเราไปไปเล่นทางนู้น อ๋อสบายมากเลยอ้าว น้ำเย็นไหม โอ้สุดยอดเลย โอ้โห มุดกันเลยทีเดียวมุดน้ำหาปลาไปแล้วโอ้ย
มันหาขี้หมา
สบายเลยทีเดียวโอ้โห ยอดเลยเออไปเล่นที่อื่นต่ออีกอ้าวไปขึ้นสนุกอีกเอ้า วันนี้ติดใจ ลงอเล็กดีไหมเอ๊ะลงดีไหมเนาะ เอาลงข้างล่างก่อนนะ อืมตั้งต้นใหม่แล้วกันจะไปทางไหนดี อืมเดี๋ยวไปดูน้ำน้ำจะพุ่งลงมาแล้ว น้ำจะเทแล้วนะ
Go!
เตรียมแล้วเตรียมเทแล้ว หนึ่งสองสามเตรียมตัว
Boom!
กำลังเทแล้วเรา ตอนนี้ก็ดึงเรียกแล้วครับ น้ำจะมาแล้วครับ หนึ่งสองสาม พร้อมยังพี่น้อง เอ้ามาแล้ว
อ๋อ
โอ้โห
โอ้อย่างมันเลยครับ
สุดยอดกันทีเดียว โอ้โห โจโน่อยากเล่นสิงโตครับ สไลเดอร์สิงโต โค้งโค้ง โค้ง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  โอ้ โค้งโค้งโค้ง โค้งโค้ง แล้วก็ยืนต่อแถวครับคนเยอะ
โน่บอกโอ้โหตายกู
ไม่น่ามาเลยเหรอโน่
เปียกหมดเลย เปียกหมดเลย มันเรียบร้อยเลยแหละ อ๋อมีสี่ลำมีสี่ก็มันมีออก อย่างน้อย ต้องยกมือ
โอ้ขาวขาว ครับตอนนี้โตโน่โน่โน่ดูนี่ดูนี่ดูกล้องดูกล้องดูกล้อง โน่จะไปแล้วนะครับ ตอนนี้โน่จะขึ้นอันนี้นะครับ อ่า เคลื่อนไหวแล้วเคลื่อนไหวแล้วนะครับ อ๋อ กดเอวแน่นๆนะเวลาขึ้น โอ้โหจับเอวพ่อไว้
จริงเหรอ
อย่าอย่าเอามืออย่าอย่าเอามือไปจับอันนี้นะลูก ไหน อย่ามือ เดี๋ยวอย่าเอามือจับขอบเรือลูกเดี๋ยวเผื่อมันชนอันนี้ เอาละครับเตรียมตัวครับ ตัวนะครับตอนนี้เราจะขึ้นข้างเทิงแล้ว ขึ้นข้างบนแล้วนะครับจับเอวไว้ โอ้ยขึ้นเสือแล้วครับตอนนี้
รู้นะก่อน
โอ้ย จับไว้แล้วโอ้ อัพโนขี้แตกแน่เลยพ่อ โอ้ย
หนักแค่นี้อ่ะขาเสื่อมผู้หายเลยว่ะต้องทำหนักเนี่ย
เอาเร็วโน้
ระวังนะบอกต้องไว้
เตรียมตัวระวัง
บอกต้องไว้
ไป โอ้ย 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 ใจหายเปล่า
ไอ้โน่เงียบกริบเลย
โอ้ กรีดดิกรีดดิ ก่อนแน่นๆลูก
โน่
ไม่ร้องไม่ร้องลูกเหลืออีกสองอัน
มันมันเสียวตรงที่หันหลังนี่แหละ
อืม
ถ้าหันหน้าไม่เท่าไหร่หรอก
อืม กรีดดิลูกกรีดแรงๆ กรีดแรงๆ กรีดแรงๆไงนะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นหน้ารู้นะครับ โอ้ โอ้ย
ว่ากลัวไอ้โน่ไปนอนละเมอเช้าวันเนี้ย
<laughs> เฮ้ย
เออมันไม่เป็นไรหรอกลูกขวัญเอ้ยหาโน่มา
เขา เขา เขาให้เราต่ำๆก่อนไงให้ให้ให้ทำใจก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยสูงทีเดียวไงลูก โอ้ยเหนื่อยมากเลย เอาละเตรียมตัวขึ้นแล้วเนาะ สุดท้ายแล้ว ท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ขอถ่ายรูปวันนี้หน่อยสิ
อืมโอ้ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยว ดูวิวดูวิว เข้าปากเสือแล้ว เข้าปากเสือครับ เข้าปากเสือนะครับ จวนลูกนะ กัดฟันไว้ เออ
ก่อนหลับตา
ตากรีดแรงๆ กรีดแรงๆเลย เป็นไรเดอร์มันนี่แหละไรเดอร์ เออ เออ เออไหนหมดพ่อ
มันมีสองรอบเดียว
เออ
เดียวพอว่าเว้ย ปักแล้วก็มาปักอีกพ่อพ่อลอยเลย พ่อลอยเลย
เออ เป็นไง
พ่อลอยเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างครับเออ เออ เปียกหมด เออ
สุดท้ายเนี่ยมันทุกสองรอบแบบ
เป็นไงมันไหม อ้าวขึ้นไปก่อน เดี๋ยวให้แม่ขึ้นก่อนดึงขึ้น อ่า โอ้ยเปียกหมดเลยอ่ะ
ไม่พ่อลอยเลยอ่ะ
ไปเอาของ โอ้ยเมาเลยพ่อ เป็นไงเมาไหม
ไม่ ไม่ตรงเนี้ยตรงตรงเนี้ย
สงสารคนที่จับร้องไห้อะ <laughs> สงสารคนจับร้องไห้ โอ้โห เป็นไง
ไม่
ไป
พ่อลอยเลยอ่ะเมื่อกี้
เออไปออกไปออกไป
แต่น้องไม่ลอยอ่ะ
เออไปออกไป ร้อยหนึ่ง เอาไหมซื้อให้อันนึงเอาไหม เอาอะไรอันนึงอ่ะเลือกเอา
เอาอะไรก็ได้
เอาเลือกเอาดิเลือกเลย
เอาปืนได้ไหม
ไหนเอาดิร้อยเดียวเอง มาถามมาก่อน ขายไปไหน เอาไหน ปืน
ปืนดีกว่า
เออเอาปืน
ได้ไม่ถูกใจเหรอ
เออ นี่ครับ
ไอ
<laughs>
อันนี้มัน
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อันนี้ปืนสไน
ขอโชว์หน่อย นี่
ของพี่นาวินน้อยดูของ
ครับตอนนี้เราจะกลับแล้ว บ๊ายบายครับสวนสยาม บ๊ายบาย
บ๊ายบายเราเจอกันเดือนหน้านะ
ครับ
จะไปลินเบิร์นแล้วนะ
ครับ